ผ่อนแค่ เจ็ดพัน ที่นี่ที่ไหนนะคะ
พลัมนวมินทร์แปดสิบหกไง
คอนโดนี้นะครับคอนโดพลัมนวมินทร์นะครับอยู่ติดถนนนวมินทร์เลยแล้วก็ข้างๆคอนโดเนี่ยเราเป็นโลตัสเลยนะครับใครๆที่แบบชอบไปช้อปปิ้งนะครับหรือว่าทานรับรับประทานอาหารกินข้าวก็ตรงนี้ได้เลยนะสามารถเดินไปได้ข้างคอนโดเราเลยนะครับ
โอ้โหสำหรับสาย influ ต้องที่ไหนนะคะคุณช้าง
อ่าช็อกโกแลตวิวครับที่นี่เลยใกล้มากๆ
ไกลมากเลยใช่ไหม แสดงว่าต้องติดกับสายช้อปปิ้ง
แฟชั่นไอแลนด์
ไอแลนด์อ่า แล้วที่นี่เป็นสายไหนนะ
แล้วก็มีสายสำหรับคนที่รักสุขภาพใช่ไหมครับ
สาย
ใช่เพราะถัดไปก็เป็นโรงพยาบาลพญาไทแล้ว
อืมเรียกได้ว่าครอบคลุมเลยนะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลห้างแล้วก็คาเฟ่ก็เยอะแยะเลยนะครับที่นี่แล้วก็การเดินทางก็สะดวกมากๆเลยนะเพราะว่า
โอ้โห อืม
MRT รามอินทรากมเก้านะครับสายสีชมพูใกล้จะเปิดให้บริการแล้วนะครับ
อืม โอ้โหดีขนาดนี้ไปดูห้องกันดีกว่าเนาะ
ไปไป
ไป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 
มาดูห้องเราเลยไปเลย
ไปเลย โอ้โห ห้องของเรานะคะนี่เลยค่ะอย่างแรกเลยประตู Digital door lock จะบอกว่ามีหลายระบบมากเลยนะมีลายนิ้วมือรหัสแล้วก็ Key Card ตรงเนี้ยกุญแจได้ด้วยนะแล้วจะบอกว่าดูสิ นี่ นี่แบบว่าปลอดภัยสุดๆเลยโอ้โหแบบเยี่ยมขนาดนี้เนาะใครไม่ซื้อนี้ ไม่ได้ละมาดูนี่ เอ้าโต๊ะกินข้าว
โต๊ะกินข้าวของเราสไตล์มูจินะคะมูจิ luxury ค่ะดูสิดู material นะคะโอ้โหสวยมากสายคาเฟ่สายแฟร์สายถ่ายรูปสวยมาก
อืม อืมไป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 ดูห้องนั่งเล่นกันดีกว่า เป็น sofa bed เนาะนอนได้เป็นเตียง สามจุดห้า ฟุต จะบอกเป็นเฟอร์นิเจอร์ของ เอส บี Furniture เลยนะคะ จะบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ นี่เราแถมให้แบบนี้เลยนะ แล้วก็นี่แถมโต๊ะนี้ให้ด้วยสำหรับคนที่แบบอยากจะพักผ่อนอยู่บ้านชิลๆก็กางเป็นเตียงนอนแล้วก็ดูทีวีสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ด้านการกำแพงนะคะ ดูสิ ความบิ้วความเก็บรายละเอียดของเรานะ คือแบบดีขนาดนี้ ดูสิสวยมากๆเลยเนาะห้องนี้
ใช่แล้วเราก็ให้ track light ด้วยนะคะดูสิพอส่องไฟเข้าผนังแล้วปุ๊บเราก็จะเห็น texture แล้วก็หลายพื้นผิวต่างๆที่มันมีมิติอย่างเนี้ยสวยแล้วมันก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ
ใช่ สวยเนาะ อุ๊ยอุ๊ยนี่นายมาซนนี่ละ โอ้โห คือแบบที่เก็บของเยอะมากเลยอะ
โอ
แบบโต๊ะวางทีวีนะ
้
แต่ว่าที่เก็บของแบบ โหจุจุแบบแบบเยอะมากๆเลยอะแบบ
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
เอส บี Furniture แน่นอนของเราไม่มีแบบ no name ไม่ใช่นะคะ
อ๋อ
ไปดูกันห้องนอนดีกว่า โอ้ยที่กั้นห้องนอนคือแบบว่าสวยไหมเหมือนอยู่
สวยมาก
เหมือนอยู่อะไรนะ ในประเทศญี่ปุ่นอะที่เขาเป็นคาเฟ่ที่เขาแบบเป็นขุ่นๆอย่างเงี้ยแบบที่กั้นกั้นเออ
เออ
ห้องนอนนี้นะเรามีเตียงห้าฟุตให้นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ของ เอส บี นะครับซึ่งมีรับประกันให้ด้วยนะครับพร้อมกับตู้เสื้อผ้า เอส บี เป็นสามทางแบบนี้นะครับเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะ
ดูดิ สามทางแบบ ใหญ่นะเนี่ย อืม
แล้วก็มุมตรงนี้อยากจะให้ดูวิวห้องนี้
ดูสิ สวยขนาดนี้
วิวคือโล่งมากๆเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โหเนาะสวย
ย
ก็
เนาะ
เราก็ยังติดผ้าม่านให้สองชั้นด้วยนะครับ เป็น
กัน ยู วี ด้วย
กันยู วี ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยม่านชั้นแรกสีขาวแบบนี้ แล้วก็จะมีม่านสีเทาสำหรับปิดทั้งหมดแบบนี้นะครับ
อืมอุ๊ยหัวเตียงสวยมากเลยค่ะ
สวยมากๆเลย
คือดูมินิมอลมากเลยต้องอยากให้มันดูของจริงนะคะ สวยจริงๆเลย แถมแท็กไลน์ด้านบนด้วยนะคะ ปรับองศาได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวนี้ปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จะมีรางของแท็กไลท์ที่สามารถเลื่อนไฟได้ด้วยนะครับ
อุ้ยเตียงนุ่มมากเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูในโซนครัวของเรากันบ้างดีกว่านะ
เตียง
สำหรับใครที่ชอบทำอาหารนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ว่ากลิ่นของอาหารเนี่ยจะเข้าไปในห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนของเรานะครับ เพราะเราแยกออกมาแล้ว ตรงนี้เราก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ครัวให้ที่เรา built-in ขึ้นมาใหม่นะครับ พร้อมกับ top หินอ่อนแบบนี้ดูหรูหราอลังการมากๆเลยนะครับ แล้วก็โซนของระเบียงก็จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ในระเบียงตรงนี้คือกว้างมากๆเลยนะครับ สามารถที่จะตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เราก็จะติดเป็นตาข่ายสำหรับกันนกไว้ให้นะครับ กันนกเข้ามาในห้องห้องจะได้ไม่สกปรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในโซนห้องน้ำและห้องอาบน้ำของเราได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านนี้ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่ากว้างมากๆเลยนะครับ เรามีทั้งเครื่องทำน้ำอุ่น สุขภัณฑ์ แล้วก็อ่างล้างหน้าล้างมือให้นะครับ พร้อมกับกระจกบานใหญ่กว้างแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวห้องนี้นะครับ ช้างจะสรุปท้ายคลิปให้ฟังนะครับ ว่าเพื่อนต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะกู้ได้ผ่อนแพงหรือเปล่าส่วนกลางที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ
เป็นไงกันบ้างคะ ดูห้องนี้เป็นไงสวยถูกใจไหมคะ
สวยถูกใจมากเลยทุกมุมนี่คือตกแต่งได้อย่างแบบพรีเมียมสุดๆไปเลย
อ
อืมืแล้วเงินเดือนต้องเท่าไหร่นะครับพี่ปุ๋มถึงจะเป็นเจ้าของห้องนี้ได้
ม
เงินเดือนแค่หมื่นห้าเองนะ
จริงเหรอหมื่นห้า
หมื่น ถูกมากๆเลย
ใช่
โอ้โห
นะครับ แล้วผ่อนเริ่มที่เท่าไหร่นะครับ
เจ็ดพันเท่านั้นเองนะคะ
อุ้ยดีอะถือว่าดีมากเลยอ้าวแล้วใครดูเรื่องแบงค์ให้ลูกค้าเนี่ย
ก็จะมีทีมงานของทางเพจเรานะครับ
อ้าว
พาลูกค้าพาเพื่อนๆไปยื่นกู้ให้เลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรเลย เตรียมเอกสารอย่างเดียวทางเราจัดการให้เจอกันอีกทีกรมที่ดินเลยนะ
อืม
เลย
ครับ
อืมแล้วถ้าแล้วถ้ากู้นี่คือคุณคุณสมบัติผู้กู้เป็นยังไงบ้าง
คุณสมบัติผู้กู้นะครับ ต้องอายุงานขั้นต่ำสี่เดือนนะครับ แล้วก็รับเงินเดือนจากบริษัท มีหนังสือรับรองเงินเดือน มีสลิปเงินเดือน แล้วก็ที่สำคัญจ่ายประกันสังคมมาตราสามสิบสามด้วยนะครับ
โอ้โห ดีขนาดนี้ส่วนกลางมีอะไรบ้างเนี่ย ใครรู้บ้างอะ
ส่วนกลางที่นี่นะครับ ก็มีทั้งฟิตเนสบนอาคารนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถในที่ร่ม แล้วก็ Key Card เข้าออกนะครับ มีรปภให้ทุกตึกเลย กล้องวงจรปิดอย่างดีเลยครับ
เท่าที่รู้มานะค่าส่วนกลางที่คือจะบอกว่าถูกมากๆเลย
ห้องขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับ
กว้างมาก
โอ้กว้างมากคือแบบ
แล้วก็การเดินทางก็สะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที หรือคนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็แหล่งของกินแหล่งช้อปปิ้ง แหล่งที่เที่ยวที่เราได้บอกไว้ต้นคลิปก็เยอะมากๆเลยนะครับ
สี่หมื่นกว่าแห่งนี่แถวนี้ติด
อืม
รถไฟฟ้าติด เอ็ม อาร์ ที ติดตลาดเนาะใช่ไหม
เอ
ใช่ครับ
โอ้ไปใกล้ทุกทิศทุกทางเลยอ่ะ
อใช่ ถ้าเกิดกดติดตามเรานะคะ
ใช่ครับ
กด subscribe หรือว่ากดแล้วก็กดแชร์ด้วยนะ กดแชร์แล้วแคปส่งมาให้ทางเพจเรานะคะ รับไปเลยค่ะส่วนส่วนพิเศษนะคะ วันที่มาจองนะ รับไปเลยส่วนพิเศษของเรา
อืมใช่ครับเราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเพื่อนๆให้นะครับที่จองห้องนี้แล้วก็แชร์โพสต์ห้องนี้นะครับ
แต่ต้องแคปเป็นหลักฐานให้ด้วยนะ
แคปมาให้เราดูด้วยนะครับมีส่วนลดสุดพิเศษไปให้เลย
ใช่แคปมาโชว์ด้วยนะ
โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย